สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เขาปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว คุณยายขออนุญาตกลับไปอยู่บ้าน แมวก็ไม่รู้หายหัวไปไหนสงสัยจะไปจีบสาวตามประสาแมววัยรุ่น เลยปล่อยให้เราอยู่บ้านคนเดียวแบบเหงาๆเพื่อนๆครับ เวลาอยู่บ้านคนเดียว เพื่อนๆทำอะไรกินกันครับ สำหรับผมคงจะมีแค่ไข่เจียว ไข่เจียว วันนี้เราไปเจียวไข่กันดีกว่า ไปเจียวไข่กัน อาหารเที่ยงวันนี้เราไปเข้าครัวเจียวไข่กันดีกว่า เขาบอกว่าคนใดที่ถูกเจียวจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ งั้นเราก็มาตอกไข่ใส่เครื่องปรุงตามชอบใจ คนให้เข้ากันเติมนมเล็กน้อยลงไป เพื่อความเข้มข้นหอมมัน และเนื้อไข่จะนุ่มละมุนรสละไมไม่แข็งกระด้าง จากนั้นก็ทำตามเพลงนายไข่เจียวได้เลย แค่เพียงน้ำมันวางลงบนเตารอไฟให้ร้อนเหลือง ให้เหลืองให้หอมกลุ่นฟูฟูดูน่ากิน ขอถามเขาถาม ถามว่าเขานั้นเติมอะไรใส่ เขาบอกเขาบอก ใส่ความตั้งใจนั้นและแสนสำคัญจริงใจกับไข่ จริงใจกับไข่นะครับ ตามขั้นตอนนี้เราก็จะได้ไข่เจียวที่เหลืองฟูดูน่ากิน จากนั้นก็ตักใส่จาน ตักข้าวสวยในหม้อโปะลงไปในไข่ได้เลย เพราะไม่ต้องแบ่งใคร บ้านนี้มีเราอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น ราดน้ำพริกกะปิที่ยังเหลือ เพิ่มความเผ็ดร้อนเล็กน้อย เพียงแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ชีวิตนี้ก็อยากจะเป็นคนใดที่ถูกเจียวของใครสักคน ถ้าใครว่างมากินไข่เจียวด้วยกันดีไหม ถ้าถูกใจก็เอาไปเจียวไข่ให้กินที่บ้านได้เลย มากินข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ